หกโมงเย็นพอดิบพอดีนะครับก่อกองไฟให้ไออุ่นแล้วนะครับโอ้อากาศหนาวนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างหนาว ผมก็ติดแสงไฟที่ปลายคันเบ็ดเรียบร้อยนะครับแต่ว่าติดแค่สองคันอีกคันหนึ่งชาร์จไฟไว้ไม่ได้เอามานะครับ หกโมงเย็นพอดีพอดีนะครับคอยค่ำแบบนี้นะครับอ่ะลุ้นไปด้วยกันนะมันกระโดดน้ำตุ้มๆอยู่นะมีไซส์สิบกิโลด้วยนะกระโดดน้ำแล้วก็ไซส์สี่ห้ากิโลก็กระโดดน้ำแล้วโซนนี้นะครับอยู่โซนเบ็ดแล้วโซนนี้ เดี๋ยว มันก็ว่ายมากินเหยื่อเราจนได้นะครับเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันด้วยกันนะครับคืนนี้ผมว่ามีโอกาสสูงนะที่จะได้ดึงอีกนะครับวันนี้ สามโมงเช้าห้าสิบแปดนาทีนะครับ ลงเหยื่อเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับออกมาเฝ้าปลาใหญ่นะครับวันที่เจ็ดนะครับวันนี้นะครับ เมื่อวานนะครับโอ้โหช่วงค่ำนะครับทุ่มกว่าๆทุ่มหน่อยๆยังไม่ถึงทุ่มครึ่งนะครับ อัดยี่สกสิบห้าโลเข้ามานะครับสิบห้าโลหน่อยๆนะครับ อือหือมันมือเลยนะครับเกือบจะเก็บเบ็ดกลับบ้านอยู่แล้วนะครับตั้งใจว่าจะเก็บเบ็ดทุ่มครึ่งนะครับพอดีมันมีปลาเข้ามาเล่นมาเช็คเหยื่อจนสายหย่อนนะครับ คันกลางนะครับก็เลยรออีกสักหน่อยนะครับจนจะทุ่มครึ่งอยู่แล้วนะครับ มันกินคันซ้ายมือพอดีนะครับ แม่บรรยากาศดีนะครับวันนี้มีแดดตั้งแต่เช้าแต่ว่าอากาศหนาวนะครับมีไอแดดแบบนี้ก็พอได้มานั่งพิงแดดนะครับไม่ใส่เสื้อกันหนาว นั่งพิงแดดเอาไออุ่นจากแดดนะครับ อ่ะมาลุ้นไปยาวๆด้วยกันนะครับวันนี้อาจจะได้ลุ้นตัวใหญ่ไซส์สิบโลบวกอีกนะครับเพราะว่า เมื่อวานหลังจากดึงขึ้นมานะครับได้ตัวมาแล้วไม่ถึงห้านาที มันก็มีตัวกระโดดน้ำตุ้มนะมันคงตกใจนั่นแหละนะครับ ไซส์สิบโลเหมือนเดิมนะครับแสดงว่าฝูงนี้มีหลายตัวนะครับไซส์สิบตัวนะครับ อ่ะมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เที่ยงสี่นาทีนะครับเข้าสู่ช่วงเวลานาทีทองนะครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงไปหาบ่ายโมงบ่ายสองนะครับช่วงนี้ปลากินเบ็ดนะครับ ของหมายนี้แล้วก็ช่วงฤดูนี้นะครับ ช่วงตั้งแต่เที่ยงเที่ยงไปนะครับผมว่าก็ด้วยความว่าอากาศมันจะอุ่นขึ้นนั่นแหละเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวนะครับ แดดออกช่วงนี้พอเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอากาศมันอุ่นขึ้นนะครับปลาก็เริ่มกินเหยื่อดีขึ้นนะครับ ก็มีเข้ามาเช็คเบ็ดนะคันกลางนะ เอ่อก็ทุ่นอากาศก็ล่วงระดับหนึ่งคืบมือเลยนะผมก็หมุนขึ้นมาไว้ระดับเดียวกันใหม่นะ มีคันนั้นแหละนะครับที่ปลาเข้ามาเช็คเหยื่อเล่นเหยื่อ แต่เล่นแล้วก็เงียบเลยนะมันไม่เหมือนปลาเล็กอะถ้าพวกปลาตะเพียนมันจะตอดแล้วตอดอีกอยู่นั่นนะครับนี่มันเช็คเหมือนปลาใหญ่เช็คนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ เมื่อคืนหลังจากผมดึงไอ้ตัวสิบห้ากิโลขึ้นมาเนี่ยมันยังก็ยังมีกระโดดน้ำอยู่ไซส์เดียวกันนะครับไซส์รุ่นสิบบวกยังมีตัวอยู่นะครับ ไซส์สี่ห้าโลก็ยังมีตัวอยู่นะครับ เที่ยงครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะ เปลี่ยนมุม มาตั้งกล้องด้านนี้นะครับแม่ตรงนี้วิวสวยแล้วก็ร่มพอดีนะครับมุมนี้ เป็นช่วงนาทีทองนะครับจากเที่ยงไป ยันบ่ายสองบ่ายสองกว่าๆนะครับผมจะเปลี่ยนเหยื่ออีกรอบก็สักบ่ายสามโมงครึ่งช่วงไปหาสี่โมงเย็นนะครับ ตกปลาใหญ่นะครับลงเหยื่อบ่อยไม่ได้นะครับถ้าไม่มีปลาน้อย เล่นเลยนะครับบางทีผมก็ไม่เปลี่ยนเหยื่อเลยนะครับยันค่ำเลยแต่แต่ก็ควรจะเปลี่ยนที่นี่มันมีปลาเล็กนะครับปลาตะเพียนเล็ก มันตอดซะแบบเหยื่อเราหมดเลยบางทีแล้วก็ ตอดซะเม็ดโฟมบี้ไปหมดนะครับ พยุงดวงเบ็ดไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะพลาดโอกาสปลายงปลาใหญ่เนาะ ก็เปลี่ยนแค่รอบเดียวนะครับ บ่ายสองโมงห้าสิบสามแล้วนะครับจนจะสามโมงเย็นแล้วยังเงียบอยู่นะครับ มีปลาเข้ามาเช็คเบ็ดคันกลางนะครับครั้งหนึ่งนะครับไม่รู้ปลาเล็กหรือปลาใหญ่ แต่มันเช็คเหยื่อเหมือนปลาใหญ่เลยเล่นแล้วก็หายไปเลยไม่เหมือนปลาน้อยนะครับ เงียบแต่ก็มีไซส์สองกิโลนะมากระโดดน้ำตุ้มตรงนี้ อยู่หน้าเบ็ดเราเลยแต่ยังไม่ยอมกินเหยื่อเรานะครับเอาลุ้นไปด้วยกันนะครับช่วง บ่าย <laughs> ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็นาทีทองก็หมดไปแล้วนะครับจะบ่ายสามแล้วนะครับดูก่อนวันนี้ไม่รู้จะเปลี่ยนเหยื่อหรือเปล่าถ้าเปลี่ยนก็คงสี่โมงเย็นนะครับอ่ะสี่โมงเย็นเปลี่ยนเพื่อรอช่วงค่ำนะครับ เงียบแท้วันนี้ บ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะครับโอ้เงียบอยู่เลยนะครับ แม้แต่ปลาน้อยก็เงียบกริบไม่มีมาเล่นเบ็ดนะครับมีปลาเข้ามาเช็คเหยื่อคันกลางนะฮะครั้งเดียวนะครับ ก็ดูก่อนบางทีว่าสี่โมงเย็นจะเปลี่ยนเหยื่อหรือว่าอาจจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีปลาน้อยเข้ามาเล่นนะเหยื่อแล้วก็คงกองอยู่แบบนั้นแหละแต่ก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนช่วงสี่โมงเย็น เพื่อลุ้นช่วงหัวค่ำเนาะ สี่โมงครึ่งนะครับเปลี่ยนเหยื่อกันใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับแหมลงเหยื่อไปไม่ถึงนาทีมันกระโดดใส่ตุ้มหนึ่งเลยนะครับไซส์ประมาณสักสองกิโลสามกิโลนะครับเดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันรอบค่ำนะครับ เปลี่ยนเหยื่อขึ้นมาสองคันนี้มันปลาน้อยมันตอดซะโฟมบี้หมดเลย ก็เหยื่อคงหมดไปแล้วนะครับแต่คันนี้เอาขึ้นมาเม็ดโฟมยังเหมือนเดิมอยู่นะครับไม่มีปลามา กินเลยปลาน้อยก็ไม่เล่นเลยนะครับ อ่ะลุ้นกันไปยาวๆนะครับคืนนี้จะอยู่ยัน ตีเจ็ดตีแปดนู่นแหละ <laughs> อาจจะอยู่สักสองทุ่มครึ่งนะครับลุ้นลุ้นช่วงค่ำ แล้วก็นี่แหละเวลานาทีทองนะครับห้าโมงเย็นไปหาหกโมงครึ่งนะครับ หัวน้ำดำว่างั้นเถอะกำลังคอยค่ำนะครับ อืมลงเหยื่อไปปุ๊บมันกระโดดใส่ปั๊บเลย ในคันไหนก็คันนึงแหละซ้ายมือนะครับกับคันของน้องเขาที่ตกด้วยกันเนี่ยนะครับ เหยื่อสองก้อนอยู่มุมมันขึ้นกระโดดพอดีเลย สงสัยจะได้ย่างไซเนี่ยเนื้อหวานเจี๊ยบ <laughs> เข้าสู่ช่วงเวลานาทีทองอีกแล้วนะครับ ลุ้นเยี่ยวเหนียวนะครับแหมปลากระโดดน้ำเล่นน้ำนะครับแต่ไซส์ไม่ใหญ่นะที่กระโดดไซส์กิโลกว่าๆสองกิโลนะครับน่าจะเป็นฝูงนวลจันทร์นะครับ เอ๊ะทำไมมันระแวงระแวง ไม่เข้ามาฉวยเหยื่อ ปกติปลาไซส์นี้กินเบ็ดเร็วนะครับ ห้าโมงเย็นสี่นาทีนะครับช่วงนี้คอยค่ำเข้ามาเต็มทีนะครับ เมื่อกี้กระโดดตุ้มมุมนี้นะครับเมื่อกี้ก็ไปกระโดดตุ้มตรงนั้นอีก แต่ยังไม่มีปลามาเช็คเหยื่อเลยยังเงียบๆอยู่นะครับ ปลาตะพงตะเพียนน้อยก็ ไม่เล่นเบ็ดสักเท่าไหร่แต่น่าจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะมาตอดสเม็ดโฟมบี้หมด กินเหยื่อเราไปหมด ปลาน้อยเยอะแบบนี้ก็ใช้ตะขอเบ็ด ตะขอใหญ่ขึ้นนะครับเบอร์ใหญ่ขึ้นเพื่อหนีปลาน้อยนะครับแล้วก็ปั้นเหยื่อสองชั้นนะครับชั้นในปั้นเหนียวๆหน่อยนะครับ ปั้นชั้นนอกก็หลวมๆหน่อยให้เหยื่อมันแบะออกนะครับมันเหลือชั้นในเผื่อปลาใหญ่เข้ามาจะได้ทันกินกับเขาหน่อยนะครับไม่ใช่ปลาน้อย เหยื่อฟุ้งกระจายเร็วเกินไปปลาน้อยก็ซัดเกลี้ยงหมดก่อนนะครับแล้วก็อีกอย่างปั้นเหยื่อก้อนใหญ่นะครับก้อนใหญ่หน่อยเพื่อนี่แหละเพื่อหนีปลาน้อยเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ก้อนเล็กๆลงไปแล้วไปลงเหยื่อบ่อยๆตุ้ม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 ปลาใหญ่หนีหมดนะครับแบบนั้นมันระแวงขึ้นไปเรื่อยนะครับ อ่ะลุ้นไปด้วยกันนะครับเย็นนี้ แล้วพระอาทิตย์ก็ลับเหลี่ยมเขานะครับโอ้ยเห็นแสงแบบนี้แล้วส้มปากอีกแล้วคอยเข้ามานะครับ ห้าโมงยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวสักห้าโมงสี่สิบแล้วกันนะครับจะก่อกองไฟเสริมบรรยากาศนะครับ วันนี้อาจจะอยู่ยังสองทุ่มสองทุ่มครึ่งนะครับประมาณนี้เมื่อคืนมันกินกลางคืนเนาะอาจจะลุ้น กลางคืนดึกหน่อยนะครับคืนนี้ ยามยามเก่าผู้เฒ่าได้เขียดเนาะ <laughs> เผื่อเผื่อหมานเหมือนเมื่อคืนวาน เอ้ยบรรยากาศดีจริงๆดูดิโอ้โห อากาศก็เย็นจ้อยๆปากก็แตกปากก็ห้าวนะครับโอ้โหได้เอา ที่พึ่งมาทาปากแล้ว <laughs> เอานวด เอานวดจีบสาวมาทาปากหลายรอบแล้วนี่ <laughs> ปากแตก ช่วงเที่ยงๆกินส้มตำเนี่ยโอ้โหไม่แสบปากชิบหาย <laughs> โอ้หน้าหนาวๆนี่ถ้าปากแตกนี่กินส้มตำก็ระวังหน่อยนะครับ <laughs> แสบดีขนาดเลย โอ้บรรยากาศดีเดี๋ยวก่อกองไฟขึ้นสักหน่อย รอฟังเสียงลอกดังรอฟังเสียงกระดิ่งเนาะ มันมีฟองอากาศเข้ามาดูดหากินอยู่หน้าเบ็ดเลยนะเป็นเส้นไปเลยเป็นแพไปเลย แต่ไซส์ไม่ใหญ่หรอกดูแล้วน่าจะไซส์สองโลนี่แหละโลสองโลพวกนวลจันทร์นี่แหละ เอาหมดแหละแต่ไซส์สองโลเดี๋ยวย่างหวานๆแก้มเหล้านะครับเย็นนี้ แซ่บเลยเนื้อหวานเจี๊ยบเลย ปั้นข้าวเหนียวจำขี้มันสักหน่อยทีนี้ <laughs> หกโมงเย็นพอดิบพอดีนะครับก่อกองไฟให้ไออุ่นแล้วนะครับโอ้อากาศหนาวนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างหนาว ผมก็ติดแสงไฟที่ปลายคันเบ็ดเรียบร้อยนะครับแต่ว่าติดแค่สองคันอีกคันหนึ่งชาร์จไฟไว้ไม่ได้เอามานะครับ หกโมงเย็นพอดีพอดีนะครับคอยค่ำแบบนี้นะครับอ่ะลุ้นไปด้วยกันนะมันกระโดดน้ำตุ้มๆอยู่นะมีไซส์สิบกิโลด้วยนะกระโดดน้ำแล้วก็ไซส์สี่ห้ากิโลก็กระโดดน้ำแล้วโซนนี้นะครับอยู่โซนเบ็ดแล้วโซนนี้ เดี๋ยว มันก็ว่ายมากินเหยื่อเราจนได้นะครับเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันด้วยกันนะครับคืนนี้ผมว่ามีโอกาสสูงนะที่จะได้ดึงอีกนะครับวันนี้ ได้ดึงไม่ดึงไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าเดินเซเนี่ยคืนนี้ <laughs> อยู่ประมาณถึงสองทุ่มนะครับน้องเขาก็จะกลับเหมือนกันสองทุ่มแล้วกันเนาะอยู่ไม่ถึงสองทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ เอามากินเด้อปลารีบมาเด้อ โอ้อากาศดีเว้ยขาดแต่จีหนัง เดี๋ยวจะแวะไปร้านค้าสักหน่อยนะครับไปหาเครื่องดื่มก่อน หาแนวมาสาดลงคอสักหน่อยก่อนหาหนังมาจีสักหน่อยก่อน ใส่แสงสีนีออนไลน์ครบสามดวงนะครับแม่สวยงามเปิดไฟ ให้ด้วยนะครับแม่ อ้าวมากินเด้อปลาเอ้ยทีนี้พร้อมแล้ว พร้อมรบแล้ว <laughs> แต่คนยังไม่พร้อมยังขาดเครื่องดื่มอยู่เดี๋ยวต้องแวะไปเอาเครื่องดื่มสักหน่อยก่อน รุ่นช่วงหัวค่ำสักหน่อยก่อนนะครับ รอดูก่อนจะมีน้องเขาออกมาไหมพอจะได้ฝากเขาซื้อได้ หกโมงเย็นสิบแปดนาทีนะครับยังไม่มืดสนิทนะครับยังพอมีแสง ใกล้จะมืดสนิทแล้ว ปกติก็ช่วงนี้นะปลาน้อยนะครับทุกวันเนี่ยช่วงช่วงนี้แหละหกโมงกว่าๆไปหกโมงครึ่งปลาน้อยมันชอบมาเล่นนะพวกปลาตะเพียนแต่วันนี้เงียบกริบเลยนะ ปลาน้อยไม่ไม่เล่นแบบยึกยักยึกยักเลย นี่มันเป็นเพราะอากาศมันหนาวมากในวันนี้อากาศมันหวบลงเลยนะครับวันนี้ อุณหภูมิต่ำกว่าทุกวันเลย อากาศหนาวอีกแล้ว อากาศหนาวปลาก็กินเหยื่อยาก อืมแต่มันก็ต้องหิวบ้างเหรอวะเนาะ ไม่มีปลามาเล่นมาเช็คเหยื่อเลย แต่มีกระโดดน้ำอยู่นะไซส์สิบกิโลก็กระโดดอยู่เมื่อกี้เห็นแล้วช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็แต่ห่างจากนี่อยู่ ห่างจากหมายเราไปสัก สี่สิบห้าสิบเมตรอยู่ ไซส์สี่ห้ากิโลก็กระโดดอยู่หน้าเบ็ดเราเลยไปสักสี่สิบเมตรห้าสิบเมตรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมันว่ายน้ำแป๊บเดียวเท่านั้นมันก็มาถึงนี่เนาะ <laughs> ของมันว่ายน้ำได้เนี่ย ตอนนี้ตอนนี้ทุ่มสิบหกนาทีนะครับคุยกันไว้ว่าสองทุ่มเก็บเบ็ดนะครับแต่ว่าตอนนี้มีกิจกรรมรอบกองไฟกับน้องๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอย่าเพิ่งถอด
ผมว่าดีกว่าอ่านหนังสือนวลนางหรือว่าอ่านไทยเพย์บอยนะแม่ sex story เลยนะน้องๆเขาพูดกันอ้าวมาว่ายังไงนะเรา เสีย
น้อง น้องเขา
เสียมักเสียมักว่าไงนะ
น้องเขาชวนเฮ็ด OnlyFans ครับ
โอ้โหออลิแฟน
ครับ
เป็นไงล่ะ
ผมก็ จั่งใดล่ะฮึ
ผมก็สนองไป
ผมของแต่งเนาะวันเดียว
ขอมาจาก
โอ้ลุ้นปลาอยู่นะครับเดี๋ยวทุ่มครึ่งค่อยพิจารณาว่าจะเริ่มเก็บเบ็ดหรือเปล่าเนาะ เมื่อวานมันก็กินประมาณทุ่มครึ่งเนาะไม่แน่นะเงียบๆปลาเล็กไม่กินเลย อาจจะใส่นะวันนี้นะ แต่เดี๋ยวฟัง sex story กับน้องเขาต่อกันเฮ้ย กูเก็บเบ็ดไหลซะบ่ เนาะแสงไฟก็นวลๆแบบนี้เนาะครับ
แต่เขาบ่ได้ทิ่มเด้เห็น
สมมาพาควรนะครับสองทุ่มแล้วนะเดี๋ยวจะเก็บเบ็ดแล้วครับโอ้ฟัง sex story กับน้องเขาหลายเรื่องแม่งโอ้โห อยากจะไหลต่อแล้ว <laughs> ซีดเลย อ่ะก็คง
เดี๋ยวสูบไปเถอะ
กลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันวันที่เจ็ดนะครับวันที่หกนี้พลาดไปไม่ได้ปลาธรรมดานะครับออกมาหาปลาใหญ่เนี่ยใช่ว่าเราจะได้กันทุกวันเนาะ แต่สิ่งเหนืออื่นใดปลาไม่สำคัญหรอกแต่บรรยากาศในการตกปลานะครับผมบอกไปก่อนนะดีมากเลยนั่งคุยกับน้องนุ่งแล้วได้ฟัง sex story จากน้องๆเขานี่ จะกลับไปเป็นหนุ่มอีกสักครั้ง <laughs> ไปแล้วนะครับ